ปู่มองใหญ่เลย
<laughs> ปูเมื่อยบ่ปู โอ้แอดมิน
คนเลาะ คนเลาะเที่ยวเสีย
เลาะ เลาะมาเที่ยวซื้อ
บ่ค่อยมาจากเที่ยว ว่าจะทำกับเจ้ารถ
ครับ
เพราะคนบ่ค่อยเที่ยวบ่บนเที่ยว
ครับ
คุณ มี เอฟ ซี คุณวิทยาว่า บ้านข่อยตัวนั้น <laughs> ให้มาเที่ยวนำแหน่ ให้เอ็ดดามาเที่ยวนำแหน่เด้อ
นะครับ ถ้ำสุวรรณนะครับ
สุวรรณคูหา
โอ้มีถ้ำหลายนะครับเนาะ
ค่ะถ้ำสวยเนาะค่ะ
ก็เป็นสถานที่ที่สมัยก่อนนะครับเพิ่น ก็จะมี หลาย เนาะ ก็จะมีหลายท่านนะครับเนาะเพิ่นได้มาปฏิบัติ อยู่ณถ้ำตรงนี้นะครับ มีเกจิหลายๆท่านนะครับ นะครับ เป็นปากทางเข้าไปทางถ้ำนะครับ เมือง ลับแลนะครับ ถ้ำลับแลนะครับ ตรงนี้นะครับทางเข้าถ้ำลับแล
แต่ถ้ำมันนั้นน่ะชอบมากเลยแค่ยืนอยู่ปากถ้ำก็เย็นแล้วถ้ำเย็น
มันบ่คือพระบาทหอนาง
มาถ้ำ
วัดหอนางมีคนเบิ่งหลาย มีวัตถุโบราณหลาย
นี่นะ
โอ้ไปหอดไปแล้วนี่
นี่นี่ค่ะ
ไปทางแล้วรอดเด้อบัดนี้เด้อ กลับขึ้นบ่ได้มีแต่ไปนา
รอดนะคะทีนี้นะคะรอดนะคะ ต้องรอดนะคะ โอ้โหรอด
รอดเด้อ
อยู่ไม่รอด
ใจสู้ใจสู้
ค่ะ ค่ะอันนี้ต้นไม้หักเนาะค่ะต้องรอดเอาค่ะ
ต้องรอดเอานะครับเด้อ นะครับเมื่อหลวงปู่ก็ได้พา มาออกเดินธุดงค์
พามา บุกเบิก
ออกเดินธุดงค์นะครับ ไปกับปู่นะครับ ออกเดินธุดงค์นะครับ รอบๆถ้ำสุวรรณนะครับเนาะ
ขึ้นเขาอีก
นะครับ
อันนี้เดินขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็นการเดินขึ้นนะคะ
โอ้อันนี้ก็เป็น ถ้ำคือกันนะครับเนาะ
โอ้ ต้องเป็นที่พัก ค่ะมีสังกะสีเก่าๆเนาะค่ะ
นะครับก็ได้ เคยมีน่าจะเคยมีพระ มา
ผู้ตรงมาปักกด
มาปรากฏตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีสังกะสีนะครับอ๋อข้างบนนะครับ ข้างบนก้อนหิน
เป็นหินนะคะ แล้วก็มี
เป็นสถานที่
จุด
ที่เพิ่นไอ้
ปรากฏนะ
ปรากฏนะครับเนาะอยู่ข้างบนนะครับ น่าจะ ทรุดโทรมนะครับลกมาก็เลย
ถ้าผู้เหลือม
อ๋ออันนี้ถ้ำงูเหลือมนะครับ
อ๋อถ้ำงูเหลือม
เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี มา เบิ่งถ้ำงูเหลือมจักหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปนะครับ เพราะว่าเป็นถ้ำ
ถ้ำงูเหลือม
บ่อยู่ดอกผู้ดอกผู้เหลือม
อืม
เป็นถ้ำงูเหลือมนะครับ
คนหลาย
นี่นะครับ
เป็นถ้ำงูเหลือม
ถ้ำงูเหลือม โอ้นะครับเนาะ ถ้ำงูเหลือมนะครับเด้อพี่น้อง
เขาหนึ่งลูกเลยนั่น เดินอ้อม
นี่ครับก็มีหลากหลายถ้ำ นะครับ ที่พระธุดงค์เพิ่นได้มา ปรากฏนะครับเจริญภาวนานะครับ นี่ก็เป็นถ้ำนะครับถ้ำเข้าไป
เป็นปากถ้ำ
ปากถ้ำนะครับ
ทางเข้าไปนะคือหลายจุดนะคะ เอฟ ซี ทางเข้าปากถ้ำหลายจุดมาก
โอ้อันนี้มีดอก ปูปูต้นอิหยังนี่ปู
โอ้ เป็นเครือ
โอ้เป็นเครือดอกเห็ดดาบอกปู่มาเบิ่งแหน่ดา
ปัวปัว ปัว หลวงปู่ หลวงปู่ก็ได้ยินด้วย
นี่นะครับ โอ้นะครับเป็น เครือไม้แต่ว่าหั้งเป็น เหมือนกับดอกเห็ด
มันก็เป็นแผงปากถ้ำแต่ถูกปิดไว้เนี่ย ปากถ้ำ
โอ้อันนี้ก็เป็นปากถ้ำเข้าไปนะครับ สมัยก่อนน่าจะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่เพิ่นได้ นำ ทรัพย์สมบัตินะครับเนาะมา ฝังไว้นะครับ นำทรัพย์สมบัตินะครับมาฝังไว้นะครับ
มันทางเดินยากเหมือนกันนะเนี่ย มาควรมาให้หลวงปู่ดู
เอาออกแล้ว นะครับ
<laughs> ไปดีกว่า ไม่กล้าอยู่ ปู่อายุ แปดหกแปดเจ็ดนะคะแปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ด พรรษานะคะ เดินอ้อมเขาหนึ่งลูกนะคะ
อันนี้เป็นถ้ำถ้ำน้ำนะครับเนาะ
เราก็ถือว่า มาเที่ยวมาชม พร้อมๆกันกับ ทางช่องของเอฟดาพารวยนะคะ
ทำ โอ้ทำน้ำดีๆ
นี่นะครับเป็นถ้ำน้ำนะครับ
ว่ามันเขาไปใจคนบ่
มีน้ำตลอดปีนะครับเนาะ
เข้าใจคุณหลอกคนบ่
ครับ
ฮะ
ครับ
เข้าใจคุณหลอกคนบ่เข้าไปนี่
<laughs> ครับ ออกไป
เข้าไปนี่เลยทักไปนี่เนาะ
ครับอ๋อ ในถ้ำน้ำนี่ก็จะทะลุกันได้ ได้เบิดนะครับเนาะ
ฮะ
ถ้ำน้ำนี่ทะลุกันได้เบิดเนาะปู่เนาะ
เออทำไปนี่ก็ทางเดียวหลอด
ครับ
อืม
มีทางข้างในแต่ที่มีทางในอยู่หรอ
ครับ อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำน้ำนะครับ ทางเข้าถ้ำน้ำ ที่ปู่เพิ่นเคยมาปฏิบัติธรรมนะครับ มา ธุดงค์นะครับ เป็นทางเข้าถ้ำน้ำนะครับ
ไปทางไหนดีเนาะ
เป็นทางเข้าถ้ำน้ำ นะครับก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ติดตามหลวงปู่มา ดูมาชมนะครับ สถานที่ ที่ปู่เพิ่นเคยมา ปฏิบัติธรรมนะครับ
โอ้ ลื่นนะเนี่ย
นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เดินขึ้นเขา นะครับ
มันว่าถ้าเทียด้านหลังเนี่ย
นะครับ
โอ้
ขึ้นมานี่นะครับ จากถ้ำน้ำขึ้นมานี่นะครับ
ต้องค่อยๆลงนะคะ เอาฝนไป อันนี้เป็นด้านหลังเนาะค่ะ
อ๋อ เป็นถ้ำทะลุขึ้นมานี่นะครับ นี่นะครับ เป็นถ้ำน้ำ
ทำน้ำนะคะ
ถ้ำน้ำนะครับ
ออกไปดู
ทะลุออกมานี่นะครับ ก็จะมีหินย้อย งามนะครับ เป็นถ้ำน้ำนะครับเป็นทางของ
ค่ะสัญญาณค่ะ
องค์ปู่พญานาคเพิ่นนะครับเนาะ
โอ้โหลูกปูเปิด
นกต้องเดินย้อนไปอีก
ปูเปิดบอกคุณคุณทางเป็น เออเจ๊กเลย บอกคุณ
ไม่ได้บนหลังหลวงปู่ เมื่อกี้ทางอีกทางนึงไปไม่ได้นะคะ มันเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ
โอ้จะทะลุออกมานี่นะครับ แล้วก็เป็นป่านะครับ เป็นป่า ที่หลวงปู่เพิ่นเคยออกเดินธุดงค์มานะครับ
ไปไม่ได้นะไปทางเก่า
บ่ไปได้อยู่นี่
นี่คือถนนจะนี้ทั้งหนาอยู่ดอก
ครับ
ถนนมาจากบ้านขาม
รู้สึกว่าจะหลงแล้วนะครับ พี่น้องเด้อ
ทางที่เราของสีขาวสีพัน
ไปทาง
ทางเราก็ดินขาว ไปที่ขั้นแปลนไปที่เราถนนอยู่ทั้งนาน ถนนแดงอยู่ทั้งนาน
ครับ
ขั้นแปลนไปเห็นรถ
ไปยังไงปูเนี่ยลองไป
อ่าปู่ไปทางไหนปู่ให้ปู่พานำนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะหลงป่า
ไม่ได้ไป
ที่หลงป่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ไปบวชบารมี
หลวงปู่เพิ่นพาออกมาเดินธุดงค์นะครับ
เพราะมันเป็นปลาดุกดีพวกเพียงดอก
เป็นป่าดงดิบนะครับ อ้าวพี่น้อง หลงกับหลงนำกันนะครับมื้อนี้
แปลกนะคะ